สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoubleGum Channel กันด้วยนะคะ คิดถึงกันไหมเอ่ย เราไม่ได้เจอกันประมาณสองเดือนเลยนะทุกคน คือแบบพี่ต้องขอบอกว่าระหว่างสองเดือนที่ผ่านมานั้นพี่แบบขี้เกียจมากเลยทุกคนแบบ โอ้เฮ้ยฉันไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนดูเลย ต้องขอโทษทุกคนมาด้วยนะคะ ก็มีน้องๆถามมาหลายคนนะคะว่าพี่คะทำยังไงบัตร วี ไอ พี พี่ถึงเพิ่มเยอะขึ้น ทำไมพี่ได้บัตร วี ไอ พี เยอะจัง ก็วันนี้เราก็จะมาไขข้อสงสัยเรื่องนี้กันนะคะ ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าบัตร วี ไอ พี ที่พี่ได้นั้นไม่ใช่ตัวหลักนะคะทุกคน พี่ใช้เป็นตัวตอทอนะคะ หรือตัวแทนนั่นเอง ซึ่งถ้าใครอยากทำกับตัวหลักนะคะ เราก็ต้องเป็น วี ไอ พี กันก่อนนะ นี่ วี ไอ พี วี ไอ พี ก็จะมีหลายระดับเลย ซึ่งเราจะได้บัตร วี ไอ พี เยอะนั้น เราต้องเสียเงินแบบจำนวนเยอะมาก แบบมาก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  ซึ่งพี่ก็ตัดปัญหาเรื่องนี้นะคะ โดยการสร้างตอทอของพี่นะคะ นี่ไปที่โปรไฟล์ก็กดที่ log out นะคะทุกคน กดใช่นะคะ log out นะไม่ใช่ลบอวตารนะทุกคน อย่าจำผิดนะ ต่อไปไปที่ log in แบบ guest นี่ สร้างตัวตอทอของเรา ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ แต่พี่จะใช้ชื่อว่าตอทอ โอเค เสร็จแล้วกดสร้างเรียบร้อย ทุกคนคะ อาจจะมีแบบเสียงฝนเสียงฟ้าอะไรเข้ามาแทรกต้องขออภัยมาด้วยนะคะ กดเริ่มเลยสร้างเสร็จแล้วเราก็ต้องไปลงทะเบียนบัญชีด้วยนะ ไม่นั้นไม่ได้นะคะ ก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากลงทะเบียนแต่ไม่อยากแบบสร้างอีเมลใหม่เนาะ กดไปที่ตัว i เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะขึ้นลิงก์ที่พี่สร้างอวตารโดยไม่ใช้ Gmail นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ เรามาที่ตรงนี้ นี่จะมีขึ้นว่าเชอรี่ของบทเรียนพิเศษ เลื่อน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  เลื่อนไปที่มาเป็น วี ไอ พี กันนะคะ กด Mission แล้วก็กดไปที่ลองไปซื้อของกัน นี่นะคะจะเป็นแพ็คพื้นฐานนะคะ เรากดไปที่เริ่มต้น อันนี้เลย ซึ่งแค่สามสิบเหรียญนะคะ อันนี้จะราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะคะ แต่ถ้าเราไปที่ตัว i ของพี่อีกนิดนึง เราก็จะเจอคลิปสอนเติมแคชราคาถูกนะคะ ก็จะลดจากราคาจริงนะคะ ประมาณสิบ บาท ประมาณเนี้ยถือว่าลดอยู่นะคะทุกคนก็ยังคุ้มอยู่นะ พี่ใช้สูตรนี้เลยเนาะ ซึ่งตอนนี้ค่าเงินตุรกีลดอยู่นะคะทุกคนรีบไปสอยกันนะ อ่าเรียบร้อยเสร็จสิ้น นี่ วี ไอ พี ก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะ จะมาเป็นบอนให้กดออกก่อนแล้วก็ไปที่เชอรี่ของบทเรียนพิเศษอีกรอบนึง นี่ เราลองไปซื้อของกันแล้วเราก็กดรับแล้วก็ไปที่สวน วี ไอ พี กันต่อเลยสวน วี ไอ พี เรียบร้อยเราก็จะทำภารกิจของสวน วี ไอ พี เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับไปที่สวนของฉันกันอีกเช่นเคยนะคะกลับไปกลับมานะคะทุกคนอย่าสับสนนะ เรียบร้อย quest นี้เราก็จะเสร็จสิ้นกดรับไปเลยจะได้รับโบนัส หนึ่งพัน เพชรแล้วก็นี่ค่ะที่เรา ต้องการ Perfect เสร็จสิ้นภารกิจมาเป็น วี ไอ พี กันแล้ว แล้วก็จะได้รับ วี ไอ พี อี เอ็กซ์ พี นะคะนี่มันก็จะเพิ่มแบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเยอะเลยจนเรากลายเป็น วี ไอ พี Platinum นะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะไปปราสาท วี ไอ พี นะคะแต่ เราจะทำเป็น part สองนะคะทุกคนอย่าลืมใครอยากดูตอนนั้นต้องกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะคะ พอกดแล้วเตรียมตัวไปดู part สองกันเลยนะประมาณวันพรุ่งนี้แหละเนาะเดี๋ยวพี่ก็จะรีบตัดต่อให้เร็วที่สุดนะคะไปติดตามด้วยนะไปก่อนนะบ๊ายบาย